โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับพี่สิบกันใน map Grow a Garden นะครับ และในวันนี้พี่สิบจะมาสอนเพื่อนๆทำการ AFK ซื้ออุปกรณ์ต่างๆ ในร้านค้าเอาไว้นะครับผมไป ถ้าอยากรู้กันแล้วว่าทำอย่างไร ก่อนเข้าไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆกันนะครับทุกคนไปไป let's go ส่วนอุปกรณ์ที่พี่สิบจะพามาเลือกซื้อนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของพวก watering can พวกฝักบัว พวกสปริงเกอร์ต่างๆนะครับผมอ่าซึ่งวิธีการนะครับผมทำค่อนข้างง่ายเลยครับ ก่อนอื่นเลยให้เพื่อนๆเดินมาที่หน้าร้านค้าก่อนนะทุกคนนี่หน้าร้านค้าตรงเกียร์ตรงนี้นะครับผม หลังจากนั้นเปิดร้านค้าไปได้เลยนะครับผมมาที่ shop นะครับตัว auto click พี่สิบก็จะใช้เป็น auto click ธรรมดาทั่วไปอันนี้เลยนะทุกคนอ่ะก่อนอื่นนะครับเราก็บวกมาก่อนเลยหนึ่งปุ่มนะทุกคนหนึ่งปุ่มก็คือเอามาคลิกตัวนี้ครับตัวที่เราต้องการจะซื้อนะ คือถ้าเพื่อนๆต้องการจะติ๊กอันไหนก็ตั้งค่าเฉพาะของเพื่อนๆได้นะครับ แต่อย่างของพี่สิบพี่สิบจะซื้อตั้งแต่ฝักบัวนะครับผม trowel ตัว recall นะครับผมตัวสปริงเกอร์ต่างๆนะครับผมตัวสายฟ้านะครับผม Lightning Rod จนมาถึงตัวนี้ครับผม Master Sprinkler นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่พี่สิบต้องการมากที่สุดนะครับอ่ะวิธีการก็ค่อนข้างง่ายเลยครับอ่าเรากดมาที่หนึ่งปุ่มแรกนะครับ ให้กดมาที่ตัวฝักบัวที่เราจะซื้อนะครับผมแล้วก็เราก็คลิกไปหนึ่งทีนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราบวกเพิ่มมาอีกหนึ่งปุ่มนะครับผมแล้วก็กดที่ตรงซื้อได้เลยนะตรงนี้นะครับอ่าหลังจากนั้นเราบวกเพิ่มมาอีกปุ่มนะครับเป็นปุ่มนี้นะครับเป็นของชิ้นถัดไปนั่นเองนะทุกคนอ่าพี่ทิมก็จะกดตรงนี้นะครับอ่าถ้าใครจะซื้อชิ้นนี้ครับก็ให้ทำการกดปุ่มบวกเพิ่มมาอีกหนึ่งปุ่ม แล้วก็วางที่ตรงร้านค้าได้เลยครับแต่ถ้าใครจะไม่ซื้อก็เอามาวางตรงนี้เพื่อให้มันเลื่อนไปเป็นของชิ้นถัดไปได้ครับ
แต่ถ้าหากเพื่อนๆขี้เกียจเล่นขี้เกียจฟาร์มนะครับ ลองไปดูที่ร้าน DZEEDSHOP ได้ มีบริการรับฟาร์มและยังมีไอเทม map Roblox ต่างๆ แถมยังรับกด game pass อีกด้วยสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto แต่ยังไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทขอแนะนำ UgPhone ตัวช่วยที่ทำให้เพื่อนๆปล่อยบอทและฟาร์มง่ายขึ้นแม้จะปิดคอมปิดโทรศัพท์มือถือตัวเกมก็ยังฟาร์มให้อยู่ใช้แล้วสบายขึ้นเยอะ
ถึง อย่างพี่สิบต้องการซื้อพี่สิบก็จะวางเอาไว้แบบนี้นะครับผม โอเค แล้วเราก็บวกปุ่มที่ห้าเพิ่มขึ้นมานะครับ และเราก็เอามาวางไว้ข้างล่างตรงนี้ครับผมอุปกรณ์ชิ้นถัดไปก็คือ recall นะครับอ่าอย่างถ้าพี่สิบจะซื้อพี่สิบก็จะทำการบวกอีกหนึ่งปุ่มนะครับ เอามาวางไว้ตรงที่ตรงซื้อเงินตรงนี้ได้เลยนะทุกคนแต่ถ้าใครไม่ซื้อก็กดข้ามมาเป็นอันนี้ได้นะครับอ่าพี่สิบจะซื้อให้หมดเลยนะทุกอันเลยนะครับผม โอเค แล้วก็ความไวนะครับพี่สิบจะใช้เป็นสามร้อย millisecond นะทุกคน อ่ะเดี๋ยวพี่สิบจะทำการบวกเพิ่มมาอีกหนึ่งปุ่มนะครับ เป็น basic sprinkler จากนั้นเราก็กดคลิกยืนยันไปอีกหนึ่งที ถ้าใครจะซื้อก็เอามาวางตรงนี้ ใครไม่ซื้อก็ เอ่อกดลัดมาเป็นไอเทมชิ้นถัดไปได้เลยนะทุกคนอ่ะอย่างนี้อ่ะ ปึ๊บ อ่าหลังนี้พี่สิบก็จะซื้อนะครับผมจะซื้อเป็นในส่วนของตัว Sprinkler Advanced ด้วยนะครับ แล้วก็เป็น Godly Sprinkler อ่าก็กดตรงนี้แล้วก็จากนั้นก็นี่ครับทำตามพี่สิบไทยไม่ทันก็ stop ก็ pause เอาไว้ได้นะทุกคนอ่าแล้วเราก็กดซื้อไปได้เลยนะครับผม แล้วก็พี่สิบก็จะบวกมาอีกหนึ่งปุ่มนะครับ เป็น Lightning Rod นะครับอ่าแล้วก็กดคลิกไปหนึ่งครั้ง และเราก็กดซื้อครับ ใครไม่ซื้อก็กดที่ไอเทมมันก็จะข้ามไปทันทีครับ โดยที่เราไม่ต้องกดซื้อนะทุกคนอ่ะ นี่ครับไอเทมที่พี่สิบต้องการก็จะเป็นอันนี้นะครับอ่าเดี๋ยวพี่สิบจะเอาแค่นี้นะ หลังจากนั้นพี่สิบก็จะกดซื้อนะครับ พอครบทุกอันแล้วเราต้องการให้มันเลื่อนกลับไปที่อันบนนะครับ ให้เพื่อนๆมากดที่ปุ่มลูกศรโค้งๆสีเหลืองอันนี้นะทุกคนอ่ะแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตัวปุ่มนะครับ ตรงนี้พี่สิบจะตั้งเป็นความเร็วนะครับ ผมอยู่ที่หนึ่งวินาทีนะครับ ก็ปรับเปลี่ยนนะครับ ผมเป็นหนึ่ง second นะทุกคนแล้วก็ตรงนี้นะครับ อ่า speed จะอยู่ที่หนึ่งร้อย millisecond นะทุกคนอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวพี่สิบจะทำการนะตั้งค่าเลยนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าวิธีการ AFK ที่พี่สิบตั้งค่าซื้ออุปกรณ์ต่างๆ ตรงนี้มันใช้ได้จริงหรือเปล่านะทุกคนอ่ะแล้วก่อนอื่นเราเดินมาทำการกดหน้าตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่สิบจะทิ้ง cooldown ไว้ด้วยอ่ะ ทิ้ง cooldown ตรงนี้ไว้สักห้าวิละกันนะจะได้ไม่ให้มันวิ่ง run ถี่เกินไปนะครับอ่ะเป็นห้าวินะ โอเคพี่สิบจะทำการกดเริ่มเลยนะทุกคนอ่ะมันก็จะกดเลือกไอเทมซื้อนะครับ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะทุกคนลองดูนะครับเดี๋ยวพี่สิบสาธิตให้ดูเลยนี่มันก็จะเด้งกลับมาครับผมแล้วก็มันจะติด cooldown ห้าวิในปุ่มทางปุ่มหมายเลขสิบแปดที่พี่สิบซื้อไว้ครับพอครบห้าวิมันก็จะเริ่มใหม่แบบนี้ครับใครที่ต้องการให้มันซื้อรัวๆก็ไม่ต้องตั้งตรงนี้ไว้ก็ได้นะหรือว่าใครอยากให้มันติด cooldown นานกว่านี้ก็ตั้งเป็นสิบวิหรือว่า สิบห้า ยี่สิบวิก็แล้วแต่เพื่อนๆได้เลยนะครับผมอ่า แบบนี้ครับเพียงเท่านี้มันก็จะซื้ออุปกรณ์ในร้านค้าเรื่อยๆนะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวดูนะอีกหนึ่งนาทีนะครับมันจะทำการรีตลาดนะสินค้าใหม่ก็จะเข้ามานะครับและเดี๋ยวดูซิว่ามันจะซื้อต่อให้เราหรือเปล่านะครับอ่าในในช่วงนี้พี่สิบจะทำการเร่ง speed ไปเลยนะครับคุณผู้ชม โอเคครับและตอนนี้เหลืออีกแค่ห้าวินาทีนะครับสินค้าล็อตใหม่กำลังจะเข้าแล้วมันจะ restock นะทุกคนอ่ะเดี๋ยวดูนะครับพอมารีแล้วมันจะซื้อต่อให้เราเลยหรือเปล่านะครับโอเคตอนนี้มี watering can นะครับอยู่ที่สามอันนะ trowel อยู่ที่หนึ่งอันนะครับอ่ะมาดูครับเนี่ยมันก็จะซื้อวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะทุกคนก็เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถ AFK ซื้อในส่วนของตัวเกียร์อุปกรณ์ต่างๆได้แล้วนะครับใครที่อยากให้พี่สิบสอนวิธีการซื้อเมล็ด seed หรืออย่างอื่นนะครับผมก็คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้นะเดี๋ยวพี่สิบจะมาทำคลิปไว้ให้นะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายยาฮู